เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราอยู่กับปืนกลเบาตัวใหม่ของเรานะครับ ที่หลังจากที่เข้ามาแล้วก็ ก็ไม่เห็นมีใครเล่นเลย <laughs> นะครับ วันนี้เราจะเอากลเบาตัวนี้นะครับผมไปลุยนะครับ ไปเล่นนั่นแหละ ก็ทำไม deathmatch ก็เป็นวางระเบิดนะครับ น่า น่าจะวางระเบิดหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนทีนึงเนาะว่าจะเล่นโหมดไหนนะครับผมเนาะทุกวันนี้ PB ก็ มันไม่ค่อยเล่นกันด่านอื่นแม่งเล่นกันแต่ด่านเดิมๆเบื่อเหมือนกันนะ เออ ผมอยาก ผมอยากทำคลิปเกมอื่นบ้างอะแต่ไม่รู้จะทำคลิปเกมอะไรดีอะก็ อืม ใครพอจะแนะนำได้บ้างนะครับผม โอเคครับ จบแค่นี้เนาะ อ่ะ เรามาดูกลเบาตัวนี้แล้วกันนะครับ กลเบาตัวนี้เป็นปืนกลเบาที่เดินค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ aim speed ที่ เก้าสิบสอง หน่วยนะครับ ตัวปืนตัวนี้ไม่สามารถที่จะแยกคู่ได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่สามารถที่จะแยกคู่ได้นะครับผมเนาะ damage อยู่ที่ สามสิบสอง หน่วยถือว่า damage เยอะนะ อัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ เก้าสิบสอง หน่วยนะครับ ความแม่นยำอยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยนะครับ แรงดีดแนวตั้งแนวนอนอยู่ที่ สี่สิบแปดทับสี่สิบเอ็ด นะครับ ระยะยิงอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผมเนาะ ปืนตัวนี้นี่ เดินค่อนข้างเร็วนะครับ อัตราการลั่นกระสุนนี่ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ นะ แล้วก็เก็บเสียงด้วยนะเนี่ยเนี่ยเก็บเสียงด้วยนะครับ เก็บเสียงด้วยนะครับผมว่ากลเบาตัวนี้ถ้าถ้าไม่ใส่กล้องตัวเนี้ย มันน่าจะเท่เนาะเออแบบเราแบบใส่กล้องเป็นตัวอื่นอะหรือไม่ใส่กล้องก็ได้ เออนั่นน่าจะเท่ไปแบบนึงเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเอาปืนตัวนี้เข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับ เราจะไม่รอช้านะครับผมไป มาเราอยู่กันในด่าน Red Rock นะครับผมนะครับนี่คือตัวปืนเลยนะครับ ตัวปืนจะอย่างนี้เลยครับผมอย่างนี้เลยนะครับ ที่ขวาก็เล็งได้ครับเล็งได้ปกตินะก็เล็งก็ถามว่ามีผลอะไรไหมก็ก็มีอยู่นะครับลดลดแรงถีบนะครับผมเนาะมีลดแรงถีบแล้วก็เพิ่มความแม่นยำแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่จะลดลงนะครับผมเนาะเอาจริงๆผมมองว่าเราไม่ต้องเล็งก็ได้นะหรือจะเล็งก็ได้ที่จริงก็ไม่มีผลมากนะครับเล็งอ่ะเพราะว่ามันซูมได้ไม่ไกลมันประมาณเหมือนคูณเท่าไหร่คูณหนึ่งคูณสองนะครับผมเนาะเสียงปืนจะประมาณนี้นะครับกระสุนสี่สิบห้านัดนะครับต้องเล็งก็ได้ครับเล่นปืนเนี้ยเดินยิงไปเลย <laughs> อ้าวแก๊สพิษไป
Double kill. Triple kill.
อุ้ยใส่กระสุนอยู่เอาหัวแตกสองตัวจะได้กินไหมเนี่ยเน้นเดินเร็วนะ ปืนเรา
Headshot.
แพ้พวกคิดนะครับ พวกคิดกับ ที เจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็แพ้ในเรื่องของระยะด้วย
Double kill. Triple kill.
น่าจะอยู่ข้างล่าง โอเค กู้ได้ กู้ได้
Bomb defused.
เอ้า จะยิงถังโดนคนวะ เดี๋ยวบึ้มได้นะเนี่ย บึ้มได้
Double kill.
ใจหมด ไปไหนวะ
Headshot protection.
อืมแตก หาตั้งนานว่าอยู่สาย รอยิงถังเว้ย จะมายิงถังเขาให้ เอเข้านะ
Helmet protection. Headshot. Chain headshot.
โอเคกว่า
Double kill.
อุ้ยเหลือหกนัด เฮ้ยเหลือหกนัดว่ะ เหลือหก ยู เอ ยู เอ โอ้ยเกือบกู
Headshot.
รักษาสถิติไม่ได้แม่ เสียท่าให้ทีมตรงข้ามหนึ่ง เฮ้ยถังระเบิดไปแล้ววะ มีตัวหนึ่งเนี่ย ไม่อ้อมก็ได้ อุ๊ยเกือบหัวแตกกู
Headshot.
ตกใจหมด
Chain headshot.
อีกตัวไปไหนวะ <laughs> โอ้ยเอ้ยแล้วกูก็ คนเบาซะด้วยสิ
Chain killer.
เกือบเกือบแหมมีการหลอกถ้ามันรอผมอีกหน่อยนึงเนี่ยมันยิงผมได้แล้วนะ
Double kill.
เกือบตายเลยเหลือสอง โดนสามดาวอัดเละเลยอะ สามดาวเอาเรื่องครับทีมนู้นอะเจอทีเจ็ดเจ็ดอะ คือถ้าเจอทีเจ็ดเจ็ดก็ก็จบเหมือนกันนะสำหรับปืนกระบอกเนี้ย
Bomb has been planted.
อ่า พูดถึงมันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะไอไอเราก็เล่นกากด้วยด้วยสิ อืมยิงไกลแม่งดีดปืนเชี่ยนี่แม่งดีดชิบหาย
Triple kill.
ดูคนนึงดูคนนึง อืมเก็บสามดาวไม่ได้ก็ไม่มีโอกาสชนะครับตอนเนี้ย ของบั๊กเหรอหรือว่าไง
Headshot.
สามดาวไปไหนวะ สามดาวอยู่เอ อืมไอ้เจ้ากูรีบไปหน่อยกูขอโทษตอนที่ด่านรักวิวนะครับจบเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะ เจอมึงอีกเหรอ อืมตกใจหมด โอ้โห เอาเงาเรื่องครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเรา เจอคนไม่ได้เก่งมาก เฮ้ย เอ้า อืมอยู่ๆก็โดดมาตกใจหมด ดีนะเขาไม่เห็นผมอะ คู่กัดกันตลอดกาลอะ
Double kill.
เราจะไม่บุกอีกแล้วฮะ รอตัดสินนะครับ ตัดสิน ตัดสินแล้ว สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราเปิดสูตรเหมือนกันนะเนี่ย อืม โอ้โหหัวแตกว่ะ
Headshot.
อยู่ไหน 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 ตัวนึง น่าจะเหลือสามดาว โอ้โห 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 จบเกม
Blue team win.
เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย